จุดจบของขอทานเขมร ข้อยคิดว่าเพื่อนๆ ทุกๆ คนกะคงได้เห็นข่าวข่าวหนึ่งแล้ว ที่มีเขมรเฒ่าผู้หนึ่ง แม่ใหญ่เฒ่าผู้หนึ่งที่แขนกุดข้างหนึ่งน่ะ ที่ไปอยู่หม่องข้ามแดนน่ะ ของสิข้ามไปเขมรน่ะ ตม. ติ ไปโวยวายอยู่ ตม. ว่า ข้อยอยากกลับเขมร ข้อยคิดฮอดเขมรหลาย เขมรข้อยมันน่าอยู่ ข้อยคิดฮอดหลายเขมร ข้อยอยากกลับแล้ว ข้อยมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ก็บ่สามารถส่งเงินกลับไปให้ลูกให้หลานใช้ ตอนนี้ข้อยอยากกลับไปอยู่เขมรแล้ว ข้อยบ่อยากสิมาเหยียบประเทศไทยอีกแล้ว เพิ่นเว้าพุ้นเด้ พอเพิ่นเว้าไปก็ออกเป็นข่าวใหญ่โตตอนนี้ พอออกเป็นข่าวใหญ่โตแล้ว สิพลาดกับชาวเน็ตไทยติ ชาวเน็ตไทยก็เร็วอยู่แล้ว ออกมาเป็นข่าวปุ๊บ เขาก็ไปขุดตอนนี้ ไปขุดมาสรุปฮู้บ่ ขุดมาแล้วได้ว่าจั่งใด สรุปแล้ว เข้ามาในประเทศไทย แม่ใหญ่แขนกุดน่ะ เข้ามาประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย ลักลอบเข้ามาทางธรรมชาติ อยากสิถามนาง ถ้านางบ่มักประเทศไทย ตามที่นางเว้าน่ะ มึงลักเข้ามาหาสิแตกมึงติ อันนี้ก็งงเด้กับอีเขมรเฒ่าน่ะ งงหลาย บอกบ่อยากอยู่แล้วประเทศไทย ข้อยอยากสิกลับไปเขมร ข้อยอยู่เขมรข้อยสิได้หางานเฮ็ดได้คักกว่านี้ ถ้ามึงหางานเฮ็ดอยู่เขมรได้แล้ว ถ้ามึงว่าเขมรดีอีหลีน่ะ แล้วมึงสิลักลอบเข้าประเทศไทยมาเป็นขอทานแบบผิดกฎหมายเฮ็ดหยัง ตอนนี้ ตม. เขาก็จับได้ เขาก็รวบตอนนี้ เขาก็รวบ เขาก็เลยไปสอบถามว่า เจ้าเข้ามาประเทศไทยนี่ เจ้าเข้ามาเป็นขอทานแม่นบ่ เขามีรูป เขามีหลักฐาน แต่อีเขมรเฒ่า มันก็ดันไง มันก็ดัน มันน่ะก็บอกว่า บ่ รูปน่ะ รูปขอทานน่ะ มันเก่าแล้ว มันโดนแล้ว ข้อยมาเป็นขอทานก็จริง แต่ว่ามันโดนแล้ว ตอนเนี้ย ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดอาชีพขอทานแล้ว ข้อยเป็นแม่บ้าน แต่ทุกๆคนลองคิดเด้อ มันบอกว่ามันเป็นแม่บ้าน มันสิไปมีเจ้านายคนไทยคนใดโง่ปึก ที่สิไปจ้างแม่บ้านแขนกุดแขนหนึ่งเนี่ย ไปเป็นแม่บ้าน มันสิสามารถเฮ็ดหยังได้เอา มีแค่แขนเดียวนี่เอา สิไปเป็นแม่บ้านเอา แม่นไผสิไปเป็นบ้าจ้างมันเอา มันแถ แถแบบ แถจนโตมันถลอกอะ บทสรุปแล้วก็คือ ตม. ตำรวจก็รวบ แล้วก็ปรับเงินมันไป แล้วก็ถ้าส่งมันกลับประเทศอย่างสมใจมันตอนนี้ อยากสิกลับประเทศมึงก็ได้กลับแบบสมใจมึงแล้วอีเฒ่า เออ มึงบ่ต้องไปโวยวายหยังมากมาย มึงได้กลับสมใจมึงแล้ว แต่ก่อนมึงสิได้กลับ มึงก็อาจสิได้ติดคุกเล็กๆน้อยๆ เป็นคุกไทยก่อน ก่อนสิกลับประเทศมึงน่ะ กลับแบบอย่างสมใจมึงบ่ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยากสิฝากเตือนซุมหมู่เขมร ที่เข้ามาแบบถูกต้อง แบบถูกต้องตามกฎหมายหรือแบบผิดกฎหมาย สูเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว สูมาทำมาหากินในประเทศไทย สูก็ควรสิให้เกียรติเจ้าของประเทศ เพราะว่าคนไทยปกติแล้ว ถ้าสูบ่ได้ไปเฮ็ดโตน่าเกลียดกับเขา เขาก็บ่เกลียดสู คืออย่างกูนี่ ถามว่ากูซังเขมรบ่ กูก็ซังเด้ แต่ว่ากูบ่ได้ซังคนมั่วซั่ว กูซังสำหรับซุมหมู่ที่มันเป็นตาซัง แต่ว่าซุมหมู่ใดดี กูก็บ่ได้ซังเขา กูก็เว้ากับเขาได้ตามปกติ นี่ล่ะ ฝากไว้ให้คิดนำ อย่าเก่งกับคนไทย อย่าเก่งกับประเทศไทย ทั้งๆที่สูเข้ามาทำมาหาแดกในประเทศไทย